เกษตรทรัพย์สินนะซึ่งเป็นประธานนะเป็นเด็กสาวที่จิตใจเป็นบุญเป็นกุศล แล้วก็มีศรัทธาให้ความเคารพนับถือในตัวของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับ ได้ ทำให้ท่านนั้นได้นำมาซึ่งผ้ากฐินนะปีนี้เป็นปีที่สองนะเป็นครอบครัวของป้าแสวงรวมทำบุญติดพุ่ม กฐินอีก สองร้อยบาทนะเมื่อกี้นำผ้าไตรไปหนึ่งไตรละตอนนี้มาติดพุ่มกฐินอีกสองร้อยบาทขอประกาศอนุโมทนา
แล้วก็ก็ขอประกาศอนุโมทนากับครอบครัวของคุณจำปาอ่ำขำพงศ์พร้อมครอบครัว ได้เป็นเจ้าภาพพระไตรอีกหนึ่งไตรหนึ่งพันบาทขอประกาศอนุโมทนานะครับรับพระไตรหนึ่งไตร แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณขนาดห้านิ้วไว้บูชาหนึ่งองค์นะครับเวสสะพุทธะเวสสะพุทธะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะขอให้รวยเพิ่มอีกหนึ่งพันล้านอนุโมทนาบุญกับคุณบุญจันทร์ศักดิ์สุพรรณอีกหนึ่งไตร นะอนุโมทนาสาธุครับอีกหนึ่งพันบาทขอให้รวยเพิ่มอีกหนึ่งพันล้านสาธุอนุโมทนาตอนนี้ผ้าไตร ของวัดใหม่รุ่งเรืองธรรมเหลือไม่มากแล้วนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณขนาดห้านิ้ว อ่าเป็นรุ่นหนึ่งของวัดใหม่รุ่งเรืองธรรมเหลือไม่มากครับ อ่าชื่ออะไรครับ เปิดจากใจ รับพระไตรหนึ่งไตรรับพระเวสสุวรรณหนึ่งองค์นะครับสาธุเวสสะพุทธะเวสสะพุทธะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะขอให้รวยเพิ่มอีกหนึ่งพันล้านสำหรับคุณแขกจักไก่นะครับได้เป็นเจ้าภาพพระไตรอีกหนึ่งไตรหนึ่งพันบาทขอประกาศอนุโมทนาตอนนี้ท่านใดที่จะเป็นเจ้าภาพพระไตรนะครับหนึ่งพันบาทท้าวเวสสุวรรณขนาดห้านิ้วนะครับเอาไปตั้งบูชาที่บ้านเป็นสิริมงคลดีเหลือเกิน นะครับก็ถือว่าได้มีโอกาสได้ร่วมบุญกฐินของวัดใหม่รุ่งเรืองธรรมเงินหนึ่งพันบาทเปรียบเสมือนท่านได้เป็นเจ้าภาพกฐินหนึ่งกอง นะนี่อนุโมทนากับ ลูกสาวน้องของครอบครัวของคุณแม่จำปาอ่ำขำพงษ์เนาะเนาะลูกเนาะเออได้ร่วมบุญกฐินอีกโอ้อีกพุ่มใหญ่นะมาติดพุ่มกลางสาธุอธิษฐานก่อนลูกนกปากเลย นะอนุโมทนาสาธุนะพุทโธโภคาลามาเงินมีธัมโมโภคาลามาเงินมีขอให้หนูเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเนาะอ่ะตรงนี้อีกหนึ่งร้อยบาทพุทโธโภคาลามาเงินมีขอให้เป็นเศรษฐีเพิ่มอีกร้อยล้านมาเข้าบนพุ่มกฐินพุ่มกลางของวัดใหม่เรื่องรองธรรมแล้วก็ขอประกาศนะครับอนุโมทนา อนุโมทนากับคุณลุงจุนและคุณป้าต้อยนะครับวงจันทร์ นำพระป่าผู้พระป่ามาร่วมบุญกฐินในครั้งนี้ สามพันสามร้อยยี่สิบ บาทขอประกาศอนุโมทนาครับ อ่า เชิญเชิญเจริญศรัทธานะครับท่านใดจะเป็นเจ้าภาพพระไตร นะครับเหลืออีกไม่มากแล้วนะครับพระไตร นะก็อนุโมทนา นะครับ จากไหนครับเนี่ย เอาเอาเอาตั้งไว้ตรงนู้นก่อนเลยครับตั้งไว้ตรงนู้นก่อนเลยเดี๋ยวเวลาแห่เราก็นำพุ่มของเราแห่เวลาที่ทอด ถวายผ้ากฐินเสร็จนะครับเราก็จะได้พุ่มของเราเนี่ยประเคนพระคุณเจ้าแล้วก็เป็นบริวารกฐินแล้วนำเอาพุ่มของเราไปนับนะครับว่าเป็นปัจจัยเท่าไหร่ของแต่ละพุ่มแต่ละสายอนุโมทนาสาธุครับ ช่วงนี้นะครับท่านใดที่จะเป็นเจ้าภาพพระไตร นะครับเหลือไม่มากแล้วหนึ่งไตรหนึ่งพันบาทรับท้าวเวสสุวรรณ นะครับรุ่นหนึ่งของวัดใหม่รุ่งเรืองธรรมไปเป็นสิริมงคลในในบ้านเป็นสิริมงคลสำหรับครอบครัวเนาะถ้าท้าวเวสสุวรรณรุ่นหนึ่งของวัดใหม่รุ่งเรืองธรรมขนาดห้านิ้ว ตั้งบูชาขอพรขอโชคขอลาภขอความเป็นสิริมงคลดีเหลือเกินนะ